โรงเรียนของเรานะครับทำชื่อเสียงให้กับโครงการของเรานะครับ อาจารย์วัฒนันก็เลยมีของ นะครับจริงๆในนามโครงการไม่ใช่ในนามอาจารย์วัฒนันในนามของโครงการก็มีของที่ระลึกมอบให้กับเด็กคนนั้นก็คือเด็กชายกฤษบุญสิริเศรษฐ์นะครับ เรียนเชิญคุณแม่นะครับมาพร้อมกันนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ปีนี้กฤษได้2เหรียญทองจากสสวทซึ่งเราไม่เคยเจอนะครับเราจะเจอแต่ได้เหรียญทองคณิตศาสตร์ได้เหรียญทองวิทยาศาสตร์ แต่แยกกันคนละคนนะครับกฤษเหมาคนเดียว2เหรียญทองเลยนะครับ ตอนนี้กฤษก็เลยยังสับสนว่าตกลงจะไปทางคณิตหรือวิทย์ดีนะครับเพราะว่าได้ทั้งสองอย่างนะครับลำดับต่อไป
ค่ะลำดับถัด